อาร์เตต้ายืนยัน อาร์เซน่อลในเส้นทางการล่าตัว เอ็มบัปเป้ ก่อนชมคลิป รบกวนกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้กับพวกเราด้วยนะครับ มิเกล อาร์เตต้ายืนยัน อาร์เซน่อลในเส้นทางการล่าตัว เอ็มบัปเป้ นายใหญ่ของอาร์เซน่อล มิเกล อาร์เตต้า ยอมรับว่าอาร์เซน่อลต้องเข้าร่วมการสนทนา เมื่อพูดถึงการพิจารณาความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับคีลิยัน เอ็มบัปเป้ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยมีความหวังเกี่ยวกับโอกาสของสโมสรในการทำให้เกิดการย้ายทีมครั้งใหญ่นี้ได้สำเร็จ เอ็มบัปเป้ ซูเปอร์สตาร์ชาวฝรั่งเศส ได้กลายเป็นหัวข้อของการเก็งกำไรอย่างหนัก นับตั้งแต่มีรายงานเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนี้ว่าเขาได้บอกกับสโมสรปัจจุบันของเขา เปแอสเช ว่าเขาตั้งใจจะออกจากสโมสรเมื่อสัญญาของเขาหมดอายุในซัมเมอร์นี้ เอ็มบัปเป้ถูกกล่าวว่ามีความผูกพันทางอารมณ์กับอาร์เซน่อล เนื่องจากเพื่อนร่วมชาติของเขา เธียรี่ อองรี มีผลงานที่ยิ่งใหญ่กับสโมสรระหว่างปี 1999 ถึง 2007 รวมถึงความสนใจของอาร์เซน่อลในการเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้ตั้งแต่เขายังเป็นเด็กน้อยที่โมนาโก อย่างไรก็ตาม การเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้มาพร้อมกับเงื่อนไขที่มีราคาแพงมาก ความต้องการเรื่องค่าเหนื่อยของเขาอยู่ที่มากกว่าล้านปอนด์ต่อสัปดาห์ และเขาถูกกล่าวหาว่าขอค่าเซ็นสัญญาเป็นจำนวน 9 หลักในกรณีที่ไม่มีค่าธรรมเนียมการโอนย้าย สิ่งนี้ทำให้ตัวเลือกที่เป็นไปได้มีจำกัดอย่างมาก โดยมีรายงานว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้ปฏิเสธโอกาสในการเซ็นสัญญากับเขาในปีที่แล้ว ทิ้งให้เรอัลมาดริดเป็นตัวเต็งอย่างชัดเจนสำหรับการเป็นจุดหมายถัดไปของเอ็มบัปเป้ ตามที่เอ็กเพรสรายงาน อาร์เตต้าถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของเอ็มบัปเป้ในการแถลงข่าวก่อนเกมในเช้าวันศุกร์ เขาตอบว่าเมื่อมีผู้เล่นที่มีคุณภาพแบบนั้น เราต้องเข้าร่วมการสนทนาเสมอ แต่อย่างที่คุณได้กล่าวเกี่ยวกับเรอัลมาดริด มันดูต่างออกไป ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับพวกเราด้วยนะครับ